คนขับก็คือพี่หนุ่มก็บาดเจ็บนะครับ คนนั่งข้างกับน้องทอนเสียชีวิตพี่น้อง โอ้ จักสิเว้าคำใด เจ็บปวดรวดร้าวในหัวใจพี่น้อง เพิ่นสิไปงานต่ออยู่ อั่น กรุงเทพพี่น้อง โอ้ เบิดคำสิเว้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับช่องหมอลำ Gossip สุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ค่ะแอดมีข่าวด่วนมาแจ้งให้แฟนคลับแฟนเพลงได้ทราบกันค่ะนั่นก็คืออุบัติเหตุของทีมงานแสงทองฟินแลนด์ค่ะเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายและก็บาดเจ็บหนึ่งรายค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นค่ะช่องหมอลำ Gossip ค่ะขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะคะกับครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตนะคะและก็บาดเจ็บค่ะกับเหตุการณ์อุบัติเหตุนะคะของทีมงาน แพรวพราวแสงทองและก็พยาบาลฟินแลนด์ในเทื่อนี้นำค่ะ เมื่อคืนนี้ค่ะวันที่สิบธันวาคมค่ะพ่อแม่พี่น้องคณะแสงทองฟินแลนด์ได้ไปทำการแสดงอยู่ตลาดคลองถมอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมค่ะพ่อแม่พี่น้องหลังจากแสดงเสร็จสิ้นแล้วนะคะทางทีมงานก็ได้เก็บอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะเพื่อที่จะเดินทางต่อไปแสดงอยู่กรุงเทพมหานครค่ะ ระหว่างการเดินทางค่ะพ่อแม่พี่น้องจนมาฮอดจุดเกิดเหตุนั่นก็คือถนนเส้นคำชะอีกาฬสินธุ์ค่ะเวลาประมาณตีสี่สิบเก้านาที คนขับรถขนอุปกรณ์นะคะเกิดหลับในขึ้นมาค่ะเป็นเหตุให้ไปชนท้ายรถพ่วงนะคะ มีนะคะผู้เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุหนึ่งรายและก็คนขับก็บาดเจ็บค่ะ อุปกรณ์นะคะในการแสดงของทีมงานนะคะของน้องๆแดนเซอร์ค่ะก็เสียหายหลายอย่างค่ะพ่อแม่พี่น้อง อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในเทื่อนี้ค่ะเป็นเหตุสุดวิสัยนะคะที่บ่มีไผคาดเดาว่ามันจะเกิดขึ้นค่ะเนื่องด้วยว่าคณะแสงทองฟินแลนด์ค่ะเพิ่นมีคิวงานการแสดงต่อกันหลายมื้อนะคะอาจสิเป็นเหตุให้คนขับเหนื่อยล้าก็เป็นได้เนาะค่ะ ซึ่งหลังจากเกิดอุบัติเหตุในเทื่อนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องน้องแพรวพราวก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะเหตุการณ์อุบัติเหตุกับทีมงานแพรวพราวแสงทองครั้งนี้บ่แม่นครั้งแรกนะคะซึ่งก่อนหน้านั้นก็เกิดขึ้นแล้วเนาะค่ะกับน้องๆแดนเซอร์และก็ผู้จัดการส่วนตัวนั่นก็คือนิลุยนะคะกะเกิดอุบัติเหตุนะคะจนได้ เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลหลายต่อหลายเดือนค่ะ แพรวพราวแสงทองค่ะเพิ่นโพสต์ว่าหมดแรงมันเกิดขึ้นอีกแล้ว ครั้งนี้หนัก บีบหัวใจ รถขนอุปกรณ์ชุดเครื่องดนตรีแสงทองฟินแลนด์ เกิดอุบัติเหตุชนท้ายรถพ่วง ข้อยคือเสียใจแท้ เบิดแฮง ทำไมต้องมาเกิดเหตุแบบนี้ แขนขาลอยจนอยากเลิกเดินสายแล้ว หนึ่งชีวิตต้องมาจบเพราะการเดินสาย เสียใจ จุก หัวใจสลาย นี่ล่ะค่ะก็คือสิ่งที่แพรวพราวนะคะ โพสต์ระบายออกมาหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุเนาะค่ะ หลังจากที่แพรวพราวเพิ่นโพสต์ออกมาแล้วนะคะ ก็มีศิลปินหลายคนนะคะ รวมถึงแฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเทื่อนี้เนาะค่ะ ช่องหมอลำ Gossip เองค่ะ ก็ขอส่งกำลังใจส่งพลังบวกให้น้องแพรวพราวสู้ๆนะคะ แอดเชื่อว่าเหตุการณ์ในเทื่อนี้ค่ะ มันเป็นเหตุสุดวิสัยค่ะบ่มีไผคิดว่ามันจะเกิดขึ้นแม่นบ่คะ แล้วก็ขอให้นะคะผ่านปัญหาหรือว่าอุปสรรคในเทื่อนี้ไปให้ได้เนาะค่ะ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตอีกเทื่อหนึ่งอย่างสุดซึ้งค่ะ
เสียหายไปพี่น้อง รถก็ รถก็คงต้องนั่นไปเลยนะครับ พี่น้อง ว่าคนขับก็คือพี่หนุ่มก็บาดเจ็บนะครับ คนนางข่างกับน้องชอนเสียชีวิตพี่น้อง โอ้จักสิเว้าคำใด เจ็บปวดรวดร้าวในหัวใจพี่น้องเพิ่งสิไปงานต่ออยู่อั่นกรุงเทพพี่น้อง โอ้เบิดคำสิเว้ามืดฟ้ามัวดินเบิดซุอย่างพี่น้อง
เอาจับไว้จับตัวนี้ไว้เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเอาขึ้นที่ไว้ มาตรงตรง
น้องบิ๊กเองค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเราค่ะ ก็ได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก แสดงความเสียใจในเทื่อนี้คือกันค่ะ เพิ่นได้บอกว่า เจ็บปวดใจเหลือเกิน เหตุที่บ่มีใครอยากให้เกิด กรุงเทพคืนนี้คงแสดงปกติ แต่คงจะเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจของทีมงาน แอดก็เชื่อว่าค่ะ การเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุในเทื่อนี้ค่ะ มันก็บีบหัวใจบ่ว่าจะเป็นแพรวพราวเอง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอง แล้วก็น้องๆทีมงานทุกคนนะคะ คงจะเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ว่าการแสดงค่ะ มันก็ต้องดำเนินต่อไป เพราะว่าได้เซ็นสัญญาว่าจ้างกับผู้จ้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ จะยกเลิกเพิ่นก็คงเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะ จั่งใด อ่า ก็ขอให้ทีมงานนะคะ การแสดงคืนนี้ในกรุงเทพมหานครให้ผ่านไปด้วยดีนะคะ ให้ราบรื่นบ่มีอุปสรรคหยังเนาะค่ะ การเกิดอุบัติเหตุในเทื่อนี้เนาะค่ะ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ ให้กับหลายๆคณะนะคะ เพราะว่าเราก็สิเคยได้ยินข่าวเข้าหูบ่อยๆเกี่ยวกับอุบัติเหตุบ่ว่าจะเป็นตัวของศิลปินเอง หรือว่าตัวทีมงานทุกคนนำเนาะค่ะ คำว่าอุบัติเหตุค่ะ ก็คงบ่มีไผคาดเดาได้ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนใดเนาะค่ะเนาะ เราก็ได้เพียงแต่บอกแล้วก็ตักเตือนนะคะ แล้วก็ป้องกัน เช่นว่าถ้าเมื่อยหรือว่าบ่ไหวก็ให้จอดรถพักผ่อนก่อนนะคะ หรือว่าต้องหาวิธีมาแก้ให้มันหายเหนื่อยหายง่วงเนาะค่ะ ก็คงจะบอกได้ส่ำนี้นะคะ ว่าให้ระมัดระวังในการเดินทางนะคะ เพราะว่าการทำงานของศิลปินคือเราว่านั่นล่ะค่ะ ก็คือต้องแข่งกับเวลานะคะ ว่าจะไปฮอดจุดหมายปลายทางให้มันทันเวลาบ่นะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้ต้องพักบ่ได้หรือว่าเซาเมื่อยบ่ได้นะคะ นี่ล่ะค่ะก็คือสาเหตุหลักๆนะคะ ที่เฮ็ดให้ทีมงานนะคะบ่ว่าจะเป็นหลายต่อหลายคณะนะคะ เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ ก็เพราะว่าความเหนื่อยล้าแล้วก็การพักผ่อนบ่เพียงพอนะคะ จั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกทีมงานทุกคณะนะคะ ให้ อ่า ระมัดระวังนะคะ ในการเดินทางให้หลายขึ้นกว่าเก่าค่ะ นี่ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องก็คือข่าวด่วนเหตุด่วนนะคะ ที่เกิดขึ้นกับทีมงานแสงทองฟินแลนด์ นั่นก็คือการเกิดอุบัติเหตุของทีมงานขนชุดอุปกรณ์เครื่องดนตรีของวงเพิ่นนะคะ ที่หลับในแล้วก็ไปชนท้ายรถพ่วงค่ะ คืนนี้ค่ะ ทางทีมงานแสงทองฟินแลนด์ก็ยังคงดำเนินการทำการแสดงอยู่กรุงเทพคือเก่านะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้ค่ะก็อย่าลืมไปให้กำลังใจนะคะ อ่า ส่งพลังบวกให้กับแพรวพราวแสงทองและก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ ให้ผ่านปัญหาอุปสรรคในเทื่อนี้ไปให้ได้เนาะค่ะเนาะ ช่องหมอลำ Gossip เองค่ะ ก็ขอส่งกำลังใจนะคะ ให้กับทีมงานนะคะ ผ่านปัญหาอุปสรรคในเทื่อนี้ไปให้ได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดก็มีเรื่องราวมาฝากพ่อแม่พี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าค่ะจะมีเรื่องราวของศิลปิน พระเอกนางเอกนะคะ หรือว่าเรื่องราวในวงการหมอลำเรื่องใด มาฝากพ่อแม่พี่น้องให้รับชมกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องหมอลำ Gossip ไว้นำถ้าบ่อยากตกข่าวเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ค่ะผิดพลาดประการใด แอดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดต้องไปก่อน ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ